เปิดเลย แล้วไปอยู่ฝั่งโน้น
ออกมา
เปิดหัวกันปีนี้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีอรุณต่างคนต่างพายกันมากรรมการเปิดแต่ไล่หัวพายท้ายเปิดระเบิดมา30พายสายเอล่องน้ำแดงเหลือปลาจินเจอกับเรือโคราชในนามเพชรพิมายเพชรพิมายกันไปปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไปเลยไล่บทไล่เบียดกันมาล่องน้ำแดงเทพโกศลพายแรงจะสายดีพายแรงจะสายดีเพชรพิมายบี้กันมาบี้กันมาบี้กันมาสจวิจักรปีนี้เอาจริงเว้ย
เอาละครับคู่แรกเปิดสักราชครับดูที่ว่าจะสดใสซาบซ่าเหมือนตาตาสิงห์ไม่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีบอกเทพโกศลอยู่ล่องน้ำแดงภายแรงทางนี้จะดีรอดปลอดภัยเมื่อเรือโคราชเรือโคราชบอกว่ารู้ตัวไม่ลองไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้พยายามไล่บอลไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ทันไม่ทั
ทันหรือไม่ทันต่างคนต่างเพิ่งมาเจอกันเอาด้วยได้เวลาพอดี9:09
น
น9:09 นคู่แรกถือว่าได้เลิกคู่แรกถือว่าได้เรียกว่าเบิกสนามออกมาดูคู่กี้สูสีอย่างคู่กี้สูสีเทพโกศลเทพโกศลล่องน้ำแดงน่าจะได้เปรียบน่าจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางเพชรพิมายเพชรพิมายวีถีสปอร์ตไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่บี้พยายามจะคอปี้ด้วยพยายามจะคอปี้ดูที่ว่าจะขอทันไม่ทันจะขอทันไม่ทันแต่เทพโกศลตีประคองมองหน้า
120 เมตรสุดท้ายไม่อย่างนั้นมึงเอ้ยอันตรายแน่นอนเพราะเมื่อคืนรอดตายไปเลยกระบุญนักหนาแล้วระยะสุดท้ายดูซิว่าไหนน้ำของเทพโกศลเทพโกศลกดไปผายไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาจะตามทันหรือไม่เพชรพิมายดีเพชรพิมายดีเอารถเพชรพิมายจะดีเอาไม่ออกว่าแล้วไม่ไหวแล้วน้ำมันตันๆอย่างนี้เทพโกศลขับตับแตกครับทำให้เพชรพิมายหนีไหลเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการยกธงตัดสินให้เพชรพิมายเพชรพิมายล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับก็แม่คู่แรก ผ่านไปครับเรามอง